ห้า เรื่องที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับอุลตร้าแมนรีเจนต์ในปี สองพันสาม หนึ่ง อุลตร้าแมนรีเจนต์เป็นเทพเจ้าของชาวดาวเกรซี่และถูกยอมรับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขานับถือเป็นเทพเจ้าแห่งจักรวาล แต่จักรวาลนั้นก็มีสิ่งมีชีวิตชั่วร้ายที่กัดกินดวงดาวอย่างแซนดอสที่ทำลายดวงดาวต่างๆ แต่ก็ถูกหยุดยั้งโดยเดราชิออนผู้คุมกฎแห่งจักรวาล แต่เดราชิออนกลับให้โอกาสแซนดอสในการกลับตัวกลับใจ แต่มันกลับไม่ได้คิดอย่างนั้นแซนดอสได้นำกองทัพสกอร์เพียสเข้าทำลายดาวเกซี่ จนกลายเป็นดาวทะเลทราย ชนเผ่าส่วนหนึ่งหนีอพยพมาที่โลกแต่แซนดอสก็ตามพวกชาวดาวเกซี่มา จนทำให้ต้องปะทะกับคอสมอส เดราชิออนเห็นถึงความชั่วร้ายและป่าเถื่อนของแซนดอสและไม่คิดที่จะให้อภัยจึงส่งอุลตร้าแมนจัสติกมากำจัดแซนดอส และสามารถฆ่ามันได้สำเร็จ แต่ด้วยวิวัฒนาการที่ก้าวหน้าเกินไปของมนุษย์และอาจจะเป็นภัยร้ายต่อจักรวาลในภายภาคหน้าเดราชิออนจึงส่งอุลตร้าแมนจัสติกมาอีกครั้งพร้อมกับหุ่นโกเคอร์มาทำลายโลกเพื่อจะไม่ได้เป็นปัญหาในอนาคต แต่อุลตร้าแมนจัสติกยังเห็นว่ามนุษย์ยังมีความหวังที่จะสร้างสันติสุขอีกครั้งหนึ่งจึงหักหลังเดราชิออนและร่วมมือกับคอสมอสทำลายหุ่นโกเคอร์ทั้งหมด แต่ก็ไม่สามารถต้านทานพลังแสงของยานแม่โกเคอร์ได้คอสมอสกับจัสติกรับพลังไม่ไหวและสลายหายไปแต่ทันใดนั้นอุลตร้าแมนผู้เป็นตำนานของชาวดาวเกซี่ก็ปรากฏตัวขึ้นมา
来た。
宇宙の大いなる二つの力が出会いし時。
และทำลายยานแม่โกเคอร์อย่างง่ายดาย แต่ด้วยความหวังของมนุษย์และการบอกเล่าของอุลตร้าแมนจัสติกที่มีต่อมนุษย์จึงทำให้เดราชิออนให้โอกาสมนุษย์อีกครั้งหนึ่งและยอมล่าถอยไป สอง ในเกมอุลตร้าแมนไฟติ้งเอเวอลูชั่น สาม อุลตร้าแมนรีเจนต์เป็นตัวละครเดียวที่ใช้ลำแสงสปาร์ครีเจนต์ใส่ศัตรูเพียงแค่ครั้งเดียวตายห่าหมดต่อให้ศัตรูเลือดเต็มแค่ไหนก็ตายห่าหมด สาม อุลตร้าแมนรีเจนต์คาดการณ์ว่ามีอายุแค่ สองหมื่น ปีซึ่งถ้าหากเปรียบเทียบกับเหล่าพี่น้องอุลตร้าก็เท่ากับอุลตร้าแมนในปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยหกสิบหก สี่ ตามบทสนทนาอุลตร้าแมนคอสมอสและอุลตร้าแมนจัสติกเคยมีร่างเดียวกันมาก่อนแต่ภายหลังถูกแยกด้วยเหตุผลบางอย่างแต่เรื่องแปลกก็คือเนื่องจากอุลตร้าแมนคอสมอสมีอายุมากกว่าอุลตร้าแมนจัสติกสามร้อยปีซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่แน่ชัดที่เขามีร่างเดียวกันมาก่อน ห้า ตามความจริงทางบริษัทจะสร้างอุลตร้าแมนรีเจนต์ขึ้นมาอีกครั้งในปี สองพันสิบสอง แต่ความคิดนี้ก็ถูกยกเลิกไปในวินาทีสุดท้ายและสร้างการรวมร่างครั้งใหม่ขึ้นมาหรือก็คืออุลตร้าแมนซาก้า